บ้านผีสิงแห่งทุ่งนาน้อย ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือของประเทศไทย มีบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งตั้งอยู่กลางทุ่งนา บ้านหลังนี้มีชื่อเรียกว่าบ้านผีสิงแห่งทุ่งนาน้อย ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นเจ้าของบ้านและไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้แต่ในเวลากลางวัน ชาวบ้านต่างร่ำลือถึงเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังออกมาจากบ้านหลังนี้ในยามค่ำคืน เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อมีครอบครัวหนึ่ง ประกอบด้วยพ่อแม่และลูกสาวสองคนย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้ ครอบครัวนี้เป็นคนกรุงเทพที่ต้องการหลีกหนีความวุ่นวายมาสัมผัสกับชีวิตเรียบง่ายในชนบท พวกเขาไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับบ้านผีสิงนั้นเลย วันหนึ่งลูกสาวคนโตชื่อเหมย ได้ไปเดินเล่นในทุ่งนา เธอหลงทางและพบกับบ้านหลังเก่าเข้า เหมยรู้สึกทึ่งกับความงามที่เสื่อมโทรมของบ้านหลังนี้และตัดสินใจเข้าไปสำรวจ ข้างในบ้านมีบรรยากาศเย็นยะเยือกและกลิ่นอับชื้น เหมยได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา แต่คิดว่าเป็นเพียงลมที่พัดผ่านช่องหน้าต่างที่แตก ทันใดนั้นเหมยรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมา เธอหันไปและเห็นเงาร่างของเด็กหญิงคนหนึ่งในกระจกแตก เธอจ้องมองเงาร่างนั้นด้วยความหวาดกลัว แต่เด็กหญิงในกระจกกลับยิ้มให้เธอก่อนที่เงานั้นจะหายวับไป เมื่อกลับมาถึงบ้าน เหมยเล่าเรื่องให้ครอบครัวฟัง แต่พวกเขาไม่เชื่อและคิดว่าเป็นเพียงจินตนาการของเด็กสาว แต่คืนถัดมาเหมยเริ่มฝันร้ายเกี่ยวกับเด็กหญิงในกระจก ฝันนั้นเหมือนจริงจนเธอรู้สึกถึงการสัมผัสเย็นยะเยือกบนผิวหนังของเธอ คืนหนึ่ง เหมยตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่าตัวเองยืนอยู่หน้ากระจกในห้องนอน เด็กหญิงในกระจกกลับมายิ้มให้เธออีกครั้ง แต่คราวนี้เหมยรู้สึกถึงแรงบีบที่คอของเธอ เธอพยายามจะกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงออกมา เธอตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียง หายใจหอบและรู้สึกถึงรอยแดงรอบคอ ในที่สุด ครอบครัวของเหมยเริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมที่แปลกประหลาดของเธอ เธอกลายเป็นคนเงียบขรึมและหลีกเลี่ยงการพูดคุยกับคนในครอบครัว พ่อแม่ของเธอตัดสินใจที่จะไปหาหมอผีในหมู่บ้าน หมอผีชื่อตาเลื่อน ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดและตัดสินใจไปตรวจสอบบ้านหลังนั้น เมื่อเขาไปถึง เขารู้สึกถึงพลังงานที่ไม่ดีในทันที เขาเริ่มทำพิธีเรียกวิญญาณและพบว่าเด็กหญิงในกระจกคือน้อย เด็กหญิงที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านนี้กับพ่อแม่ของเธอเมื่อหลายสิบปีก่อน น้อยถูกฆาตกรรมโดยพ่อของเธอที่เสียสติไปและวิญญาณของเธอยังคงสิงสถิตอยู่ในบ้านนี้ ตาเลื่อนพยายามที่จะปลดปล่อยวิญญาณของน้อย แต่กลับถูกวิญญาณที่โกรธเกรี้ยวของพ่อน้อยโจมตี เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อขับไล่วิญญาณนั้น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือ พ่อของน้อยไม่ได้ต้องการเพียงแค่การแก้แค้น เขาต้องการวิญญาณของเหมยเพื่อแทนที่วิญญาณของลูกสาวเขาที่สูญเสียไป ตาเลื่อนต้องทำพิธีขับไล่ที่ซับซ้อนและยาวนาน ทั้งกลางวันและกลางคืน ครอบครัวของเหมยต้องคอยช่วยเหลือและปกป้องเธอจากวิญญาณที่พยายามเข้าครอบงำ ในที่สุด ด้วยความช่วยเหลือจากชาวบ้านและพลังศรัทธาของทุกคน ตาเลื่อนสามารถปลดปล่อยวิญญาณของน้อยและส่งพ่อของเธอไปสู่ปรโลกได้สำเร็จ แม้ว่าครอบครัวของเหมยจะปลอดภัยแล้ว แต่พวกเขาตัดสินใจที่จะย้ายออกจากหมู่บ้าน เพื่อหาที่อยู่ใหม่ที่สงบสุขจริงๆ บ้านผีสิงแห่งทุ่งนาน้อยยังคงยืนหยัดอยู่กลางทุ่งนา เป็นเครื่องเตือนใจถึงความน่ากลัวของวิญญาณที่ไม่สงบและพลังอันยิ่งใหญ่ ของความรักและความศรัทธาที่สามารถเอาชนะความมืดได้